สวัสดีครับมื้อนี้ Kwang E-Lee พาพี่พาน้องมา มาเบิ่งป่าบักแตงโมครับป่าบักแตงโมพื้นที่ตรงนี้นี่อยู่ แถวตำบลน้ำค่ำอยู่แถวบ้านไม้บ้านโน่นเนาะอยู่ใกล้กับฝั่งมูล เขตรอยต่อระหว่าง บ้านพักขะกับ
แม่น
บ้านโน่น
พื้นที่บางกะ
ครับพื้นที่บ้านพักขะกับบ้านโน่นอยู่ติดกัน
ติดกัน
อยู่ฝั่งมูลนะครับ บัดนี้แถบนี้นี่เพิ่นจะปลูกแตงโม
แม่น
ปลูกบักแตงเป็นส่วนใหญ่เนาะครับ
แม่นครับอะไรครับ
ปลูกแตงส่วนใหญ่นอกเหนือจากที่ปลูกหอมปลูกกระเทียม
เออหลังจากพ้นหอมแล้วก็จะมาเป็นแตงโม
ครับ ผมขออนุญาต ถาม ชื่อเสียงเรียงนามคนที่ปลูกบักแตงโมเนี่ย
ครับ
ชื่อจะชื่อไหนเนาะครับ
คือนายสง่าเหมือนหัวหนองครับ
สง่าเหมือนหัวหนอง อยู่บ้านพักขะ
บ้านผักขา
ตำบลลินฟ้า
ตำบลลินฟ้า
อำเภอย่างชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษเนาะ
ครับ
ถ้าแม่นพี่น้องอยากจะสอบถามในเรื่องของ ข้อมูลการปลูกบักแตงโมถ้าเพิ่นสนใจ พ่อจะมีเบอร์โทรให้เพิ่น แลกเปลี่ยนเรียนรู้นำบ่ครับ หมายเลขโทรศัพท์
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์ แปด แปด
สามหกสอง
สาม หก สอง
สี่หนึ่งเก้าหก
สี่ หนึ่ง เก้า หก ก็สามารถสอบถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน สำหรับพ่อค้าเนาะแต่มันมาพอ ในเรื่องของคลิปตัวนี้อยากจะสนใจในเรื่องของเอาบักแตงโมไปขาย ก็สามารถติดต่อได้เนาะ
ครับผม
ใส่เบอร์นี้ แตงโมนี่เฮาปลูกมาโดนระบบครับประสบการณ์ของของเฮา
ก็ เกือบสิบปีแล้วครับปลูกมาเนี่ย
ปลูกต่อเนื่องกันมาเกือบสิบปีแล้วแม่นบ่
แม่น
ใส่ระบบน้ำหยดอย่างเดียว
ระบบน้ำหยดอย่าง
บ่เคยได้ปลูกแตงแล้ง
บ่ครับ
เพราะว่าแถวนี้มันมีน้ำเนาะ
มีน้ำเสร็จ
มันมีน้ำก็เลยใส่ระบบ น้ำหยด ใส่ระบบน้ำหยดต้นทุนหลายปานใดต่อไร่
ต้นทุนต่อไร่
เฉพาะพื้นที่ของเฮาเนี่ยที่เฮาเฮ็ดอยู่ตลอดเวลานี่
เราเฮ็ดแตะกอนถ้าลงทุนใหม่มันก็ตกไร่ละหมื่นอยู่ทั้งอุปกรณ์ทั้งหยัง
ถ้าลงทุนใหม่หมายความว่าซื้ออุปกรณ์ใหม่เบิด
ซื้ออุปกรณ์ใหม่หมดประมาณ
บ่ว่าสิเป็นผ้าคลุมบ่ว่าสิเป็นทอ
ต่อ
อุปกรณ์ต่างๆนี่
แม่น
ถูกไร่ละหมื่น
ไร่ละหมื่นให้ประเมิน
บัดนี้หลังจากเขาลงทุนปีแรกไปนี่ปีต่อไปนี่ต้นทุนลดลงหลายปานใด
เออมันก็สิลดลงอยู่เพราะว่า เราก็ใช้ได้มื้อนี้ได้
คือโตทอโตทอโตผาเฮาใส่ของเก่าได้
ได้ของเก่าได้
นั่นคือต้นทุนตัวนั้นเฮาตัดออกแม่นบ่ครับ
ครับ
ส่วนใหญ่เฮาปลูกแตงโมพันธุ์ใดครับ
มาก็กินรี
ส่วนมากกินรีแม่นบ่
กินรีแต่ว่าตอร์ปิโดแตงเหลืองแตงหยังก็ปลูกกันกัน
กะกะเสริมอยู่แม่นบ่แต่ว่าตัวเป็นหลักคือกินรี
กันมีแม่ค้า เป็นหลักคือกินรี
ตลาดตลาดส่วนใหญ่นี่เขาต้องการกินรีแม่นบ่
เขตเฮาสิส่วนมากเป็นกินรีครับ
คือเขตเขตเฮาเขตศรีสะเกษแม่นบ่
แม่น
คือโซนทางนี้นี่
ส่วนทางนี้
ส่วนใหญ่คนบริโภคมัก มักแตงโมกินรี
แม่นครับ
แต่ว่าแตงโมตัวอื่นก็ก็ขายได้อยู่แต่ว่า บ่ค่อยเท่าใดแม่นบ่
แม่น
ราคาเป็นยังไงราคาต่างกันบ่ครับ
ราคาแต่พวก ตอร์ปิโดเนี่ยมันก็ราคาแพงกว่ากันอยู่แต่ตลาดมัน
คือหมายความว่าตัวตอร์ปิโดแตงเหลืองแตง
แพงเยอะมันก็สูง
ไรเมล็ดนี่ก็ราคาแพง
เนี่ย
แต่ว่าของกินรีก็ราคาถูกลง
ถูกลงแต่เกียรติตั้งแต่ห้องก็นิยมตัวนี้ส่วนมาก
ครับ ก็ อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นย้อนราคาเนาะ คือราคาแพงกำลังซื้อของพี่น้องบ้านเฮาก็บ่เท่าใด
ครับเป็นไปได้
ส่วนใหญ่ก็ก็เอาของดีราคาถูก ก็คือ ตัวนี้ล่ะแม่นบ่
แต่คันตอร์ปิโดหรือว่าพวกแตงเหลืองแตง สายน้ำผึ้งส่วนมากเขาก็สิเฮ็ดส่ง
ครับ เฮ็ดทรง
แล้วปีนี้เพิ่นว่าน้ำมาท่วมทางล่าง ตัวที่เขาลงไปทางล่างนี่ท่วมหมดเลยปีนี้
คือคือปีนี้ปีนี้ ต้องบอกว่าเป็นน้ำท่วมแล้ง
น้ำท่วมแรง
ที่บอกว่าน้ำท่วมแล้งคือบ้านเฮาฝนบ่ตก
แม่นครับ
แต่ว่าน้ำมาจากทางโคราช
น้ำมาจากเขื่อนจากมาท่วม
มาท่วมแปลงคือแปลงคือแปลงทั้งหลังที่เฮาแนมเห็นขาวๆส้นทั้งพุ่นนี่คือถึงน้ำท่วมเบิด
เป็นน้ำท่วมหมดไปเลยยาวไปหมดเลยครับ
ครับก็เลยยาวไปทั้งพุ่นเสร็จแล้วก็คือ ความเสียหายเนาะ
ครับเสียหาย
ความเสียหายจากที่เฮาจะได้ขายแปลงต้นฤดูแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
ต้นฤดูเฮาก็บ่ได้ขายเพราะว่า จากที่เฮาแนมเห็นไกลๆทั้งหมดแล้วครับพี่น้องอันนั้นคือถึงน้ำท่วมเบิด เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยว Kwang E-Lee จะถ่ายให้เบิ่งอีกอีกรอบนึงเนาะ อันนั้นคือในเรื่องของตัวความเสียหายที่เกิดจากน้ำท่วม บัดนี้มาเว้าถึงตัวแตงโมของเฮานี่ ที่เฮาลงทุนไปนี่ ตลาดส่งของเฮานี่อยู่ไสเนาะ
ตลาดก็แถวอุบลแถวยโสแถวนี้ครับแม่นเบิดละขี้เกียจเฮานี่
ศรีสะเกษอุบลยโส
อุบลยโส
มีพ่อค้าคนกลางมารับ
เนี่ย
บัดนี้เฮาสั่งเป็นกิโลขายเฮาว่าเฮาเฮาเหมาสวน
กิโลส่วนมากเป็นกิโล
เฮาเฮาขายเป็นกิโลเนาะ
เป็นกิโล
กิโลบัดนี้หน้าสวนเฮานี่ขายกิโลจักบาท
อันราคา ช่วงนี้ก็แปดบาทห้าสิบ
กินนารีแปดบาทห้าสิบ
แม่นครับ
คือราคาหน้าสวน
หน้าสวน
ส่วนเพิ่นจะไปส่งเท่าใดตัวนั้นเป็นเรื่องของพ่อค้าคนกลางเนาะ
ไปเรียนของประกาศกลาง
ครับเป็นเรื่องของพ่อค้าคนกลางแล้วก็เป็นเรื่องของรายย่อยเทื่อนึง
แม่น
ที่เพิ่นจะไปขายแต่ว่าเฮาส่ง ก็ถือว่าราคาดีอยู่ได้ล่ะ
ได้อยู่ปีนี้อันนั้น
คือทุกปีกับที่ผ่านมานี่ราคาประมาณเท่าใด
ปีมันก็อยู่หกเจ็ดบาท
สุปีหกเจ็ดบาท กับปีนี้ก็ราคาดีแน่
พอโควิดปีนี้เขาก็เริ่มเปิดเนี่ยมันก็เลย
ครับครับ
บ่ได้มีผลกระทบปานใด
เริ่มเริ่มเริ่มขายได้เนาะ
เออเริ่มขายได้
เริ่มขายได้ บัดนี้ระยะเวลาการปลูกของเฮานี่โดนปานใดครับ
หกสิบถึงหกสิบห้า
หกสิบถึงหกสิบห้ามื้อคำว่าหกสิบถึงหกสิบห้ามื้อนี่ ตั้งแต่เริ่มปลูกแม่นบ่ ตั้งแต่เริ่มเอาเอาเอาในลง
ถึงจะเริ่มเพาะเมล็ด เออในลงที่ถาดเลย
เฮา เวลาเฮาปลูกนี่เฮาปลูกในสดหรือว่าเฮาเพาะ
เพาะ
เพาะกล้าแม่นบ่ครับ
เพาะกล้า
เฮาเพาะกล้านี่เฮาทิ่ม เวลาเฮาเพาะกล้าก่อนจะมาลงหลุมนี่โดนบ่
ประมาณสิบมื้อ
ประมาณสิบมื้อคืองอกออกมา
งอกมาได้ปลูก
ได้
ในลง
ออกใบบ่
บ่
ออกใบหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ออกใบหน่อยเฮาค่อยมาลงหลุม
แม่น
บัดนี้หลุมนึงนี่เฮาลงหลายปานใดครับ
หลุมละสองต้น
หลุมละสองต้น เฮาลงหลุมละสองต้น บัดนี้ต้นนึงให้ผลผลิตหลายปานใด
ต้นนึงก็สิได้อยู่ ทางมันเป็นเครือนี่เครือนี่เครือละเฮาเดี๋ยวหน่วยเครือละหน่วยแหละ
เครือละหน่วยเห็นบ่ครับคือหลักๆเขาต้องการเครือละหน่วยบัดนี้หลุมหนึ่งเฮาเอาลงสองต้น
สองต้น
เฮาตัดยอดบ่ของเฮา
เออตัดยอดก็มีลางแปลงลางแปลงก็บ่ตัดแล้วแต่จังหวะ
แล้วแต่จังหวะแล้วแต่เฮ็ดทันคำว่าคำว่าเฮ็ดทันก็ตัดแม่นบ่
เนี่ย
ถ้าเฮ็ดบ่ทันก็ปล่อย ระวังตัดยอดกับบ่ตัดยอดตัวใดได้ผลผลิตดีกว่ากัน
มันก็สูสีดีอยู่
ไล่ๆกันแม่นบ่
อะไรกันเนี่ย
คือคือตัวตัดยอดนี่เฮ็ดให้แตงโมแตกยอด
ตัดก็คือ
ออกแม่นบ่
มันสิเหลือน้อยกว่า คันเฮาบ่ตัดคือมันมันแตก
มัน
หลาย
มันแตกหลายแม่นบ่
แตกยอดหลาย
แตกยอดหลาย
อืม
บัดนี้เฮาได้เก็บหน่วยน้อยออกบ่ของเฮา
เก็บ เก็บหน่อยๆแม่นมือกกมันต้อง
หน่วยต้นแม่นบ่ครับ คือหน่วยกกเฮาเก็บออกประมาณจักหน่วยก่อนจะปล่อยทิ้งไว้
มันก็ส่วนมากมันสิเป็นหน่วยหนึ่งล่ะที่เราหลอน
คือเราลองเงาเนี่ยเอาออกก่อนแม่นบ่
เออ แต่เราก็ต้องสังเกตแหละแต่ละรอบว่าแตงติดดีบ่ดี
ครับ ครับ คือถ้าแม่นบักแตงติดดีเฮาก็เอา คือดอกหลายดอกหลายหน่วยหลายเฮาก็เก็บหน่วยกกออกเพราะว่าหน่วยกกนี่หน่วยมันจะน้อยแม่นบ่ครับ หน่วยกกน้อยน้ำหนักมันบ่ได้เฮาเอาไว้หน่วยกลาง
มือกลางประมาณ
ครับหน่วยกลาง คือแตงแปลงนี่เนี่ยเฮาเก็บเฮาเก็บหน่วยหน่วยแรกไปแล้วเนาะ
แม่นครับ
คือหมายความว่าเฮาขายไปแล้วล็อตล็อตแรก
เออรอดแรกมีแรก
พื้นที่ตรงนี้นี่ที่เฮาปลูกตอนนี้นี่ประมาณจักไร่
ตัวแปลงที่เหลืออยู่นี่
ครับ ตัวที่เก็บผลผลิตได้นี่แหละครับ
เออ ตัวนี้มันสี่ไร่ตัวนั้นประมาณสามไร่ประมาณเจ็ดไร่เนี่ยที่เหลืออยู่
ประมาณเจ็ดไร่มาที่เฮาปลูก รอบแรกขายได้จักตัน
สิบห้าสิบหกบ่
สิบสิบห้าสิบหกตัน ประมาณนั้นแม่นบ่รอบแรก
โอ้สิบสิบแปดตันบ่
สิบแปดตันแม่นบ่ที่ขายไป
เออ
เออ สิบแปดตัน บัดนี้ก็ก็คูณเป็นกิโลเอาเนาะ
นี่
คูณเป็นกิโลสิบแปดตันนี่กิโลจักบาทก็ส่งว่าหั่น
ส่งหันคือแปดบาทห้าสิบ
แปดบาทห้าสิบแปดบาทห้าสิบสิบแปดตันคำว่าสิบแปดตันก็คือตันหนึ่งพันกิโล
เนี่ย
พันกิโลก็เป็น เท่าใดล่ะ หมื่นแปด
โล
แม่นบ่ครับหมื่นแปดพันกิโล
พันห้าร้อย เออโอนน้ำหนักบ่
ครับหมื่นแปดพันกิโลแม่นบ่
อืมแม่น
บัดนี้ก็หมื่นแปดพันกิโลคูณแปดบาทห้าสิบ นั่นคือราคาที่เฮาขายได้ในในรอบแรก แต่ว่าเฮาลงทุนไป ไปรอบนี้นี่ ประมาณเท่าใด
ลงทุนรอบนี้ก็หลายอยู่เพราะว่าปุ๋ยแพงขึ้นหมดเลย
ปุ๋ยแพงแม่นบ่ครับ
จากสอบละพันร้อย เดี๋ยวนี้ตกพันสี่ร้อย
พันสี่แม่นบ่จากพันร้อยเป็นพันสี่
แม่น
นั่นคือค่าค่าปุ๋ยค่ายาแพงขึ้นต้นทุนเฮาแพงขึ้น
ค่าปุ๋ยขยะ ต้นทุน
ถึงว่าเฮาจะใส่วัสดุเก่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องผ้าเรื่องทอกระซัง แต่ว่าตัวตัวตัวยุกตัวยาตัวปุ๋ยเคมีมันแพงขึ้นมันก็ได้ต้นทุนเฮาแพงขึ้น
แพง
ก็พอได้กำไรอยู่
ก็พอได้อยู่
เฉลี่ยเฉลี่ยแต่มันเก็บ เก็บทั้งหมดนี่ กำไรประมาณไร่ละเท่าไหร่
ยังว่ามันปานใด
รอบหนึ่งที่เฮาเฮ็ดนี่เฮาเฮาขายได้หลายปานใด
ต่อรอบบ่เอาต่อไร่บ่
ต่อต่อไร่ต่อพื้นที่ที่เฮาเฮ็ดนี่แหละครับ
สิได้อยู่ประมาณไร่ละสองหมื่นกว่า
คือกำไรมันบ่
ประมาณ เออ
กำไรไร่ละ สองหมื่น กว่า
เออประมาณ
สองหมื่น กว่าก็ใช้ระยะเวลาแค่สองเดือน กว่าๆแม่นบ่ สองเดือนกว่าๆก็ถือว่า ดีกว่าเฮ็ดแนวอื่นอยู่ได้ล่ะ
โอ้ยอยู่
เพราะว่าระยะเวลา
แต่ว่าเราต้องให้เวลากับมันเนี่ยใส่เวลา
แต่ว่าโตโตการดูแลเฮาเนี่ยเฮาก็ต้องเอาใจใส่เขาซุมื้อคือเฮามาอยู่กับเขาซุมื้อ
เอออยู่เขา
เฮาบ่ได้ปล่อยปละละเลยเฮาบ่ได้ถิ่ม คือแตงโมนี่ขาดยาบ่ได้แม่นบ่
เพียเออส่วนมากเพียแค่นั้นล่ะรบกวน
เพราะว่าโตโตโตเพลี้ยหลายแม่นบ่
เออเพีย
โตเพลี้ย
อืม
โตเพลี้ยมารบกวนเฮาหลาย
แม่น
เฮาก็ต้องฉีดยาดู
เพียอยู่ใน
ต้องบอกว่าฉีดยาดูเนาะ แต่ว่าหลังจากที่คือก่อนเฮาเก็บเกี่ยวนี่เฮา เฮาทิ้งไว้โดนปานใดเฮาเก็บครับ
มันก็ต้องสิบกว่ามื้อนี่แหละครับ
คือประมาณสองอาทิตย์ได้บ่
เออประมาณสองอาทิตย์
ประมาณสองอาทิตย์เนาะ
แม่นเพราะว่า
คือเฮางดยา
สองอาทิตย์นี่คือ ถึงอันไหนมันสิมาลงมาเป็นจังซี่ใบจุดใบแดงแล้วมันก็บ่ทันเฮาแล้วส่วนเพราะว่า หมากคนเฮาก็สิอยู่ขนาดนี้แล้วครับ
คือหมายความว่าหน่วยหน่วยมันใหญ่แล้วเนาะ
มันใหญ่แล้ว
คือหน่วยมันใหญ่เฮาก็เฮางดยา
งดยาแล้ว
งดยาก่อนจะเก็บเกี่ยวสองสัปดาห์
แม่นครับ
ก่อนเก็บเกี่ยวสองสัปดาห์เฮางดยาเพื่อความปลอดภัยของของผู้บริโภคเนาะ
งดยาให้แต่น้ำ แม่นครับ แม่น
คือเน้นความปลอดภัยไว้ก่อน
ครับ
แล้วแล้วในช่วงนั้นบักแตงโมเฮาหน่วยใหญ่แล้ว บัดนี้ถึงว่าพวกเพลี้ยพวกหยังจะบ่ลงก็บ่ได้สร้างความเสียหายเพราะว่ามันบ่ได้ไปทำลายหน่วยบักแตงโมแม่นบ่
แม่นครับ แม่นครับประมาณแต่ในใบนี่ยังไม่ธรรมดา
ครับมันก็ไปในใบในหยังก็ก็ถือว่าบักแตงโมมันได้ผลแล้ว
มันได้ผลแล้ว
ก็บ่ได้สร้างความเสียหายหยัง
แม่นครับ
งดได้ นี่คือส่วนหนึ่งของการปลูกแตงโมเนาะ
ครับ
ของเฮานี่ระยะห่างต่อต่อแถวเฮาห่างหลายปานใดครับ
ต้นคู่นี่บ่
ครับต่อคู่ต่อคู่เนี่ย
ก็รถมันขึ้นลางเทื่อก็สามเมตรสามเมตรกว่าลางเทื่อก็บ่ถึงจังซี่แหละประมาณนี้ล่ะ
คือคือเฮากะเอาเนาะ
กาว
เฮากะเอากับประมาณสามเมตรโดยโดยเฉลี่ยเนาะ
เอากาวเลย เออประมาณสามเมตร โดยเฉลี่ย
โดยเฉลี่ยกับประมาณสามเมตรเพื่อให้มีพื้นที่ในการเดิน
เดิน
เดินเครือ
เออเดินเชื่อ
อ่าเดินเครือ แล้วก็ เครือหนึ่งก็เอาไว้หน่วยหนึ่งหลักๆเอาไว้หลักๆหน่วยหนึ่งอาจจะมีหน่วยหน่วยสองแน่
เชื่อหนึ่งเออมันอยู่หลักๆมันอยู่หนึ่ง เออนี่ท้องก็
ครับ
กำไร
คือหน่วยสองกับหน่วยขนาดน้อยลงแม่นบ่
เออแม่นครับ
แต่ว่าหน่วยหน่วยหลักคือหน่วย
เออ
หน่วยหน่วยเดียวเนี่ยล่ะ แต่ว่าถ้ามันจะจะเกิดอีกก็
เออ
ก็บ่เป็นหยัง
บ่มีหยังก็คือได้
ครับก็บ่เป็นหยังก็นั่นคือเป็นกำไรของเฮา
อืมมันคือเป็นมีซองที่เฮาอ้างไว้นี่แหละ
ครับ ครับ
ว่าเฮาเก็บ ลูกมีแหลกไปแล้ว
หน่วยหน่วยใหญ่ปล่อยไปแล้วเนาะ
แม่น
ก็ เดี๋ยว ในเรื่องของต้นทุนก็เฮาฮู้แล้วล่ะการให้ยกให้ยาดูปานใดที่เฮาให้ปุ๋ยเฮาให้ผ่านทอแม่นบ่ครับ
แม่นผ่านท่อคือกัน
ให้ผ่านทอ
ผ่านในระบบน้ำหยดนำกันหมด
เฮาให้หลายปานใดครับ
ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามขนาดของพืช
หมายความว่าเฮาเฮาเฮาให้จำนวนปุ๋ย ปริมาณหลายขึ้นตามขนาดของ
ตามตามขนาด
ของต้นแตงโมเฮาเนาะ
ของต้นแตงโม
น้อยๆก็ให้น้อยลง
เออน้อยก็น้อยก็ไล่ขึ้นเรื่อย
อ่าพอแต่ใหญ่ขึ้นก็เพิ่ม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 
ๆแม่น
ให้ดูปานใด
สามมือ
สามมือเที่ยวหนึ่ง
เกี่ยว
ให้ผ่านทอ
แม่น
เฮาบ่ได้เฮาบ่ได้ให้ทั้งนอกเนาะ
แม่นครับบ่
ผ่านทอทั้งหมดเลย
พอทั้ง
คือบ่ว่าจะเป็นยุคเป็นยาเป็นน้ำเป็นในนี่ให้ระบบผ่านทอเบิด ก็เฮาใส่ถังปั๊มลงแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
ก็ ส่วนใหญ่อยู่นี่ก็ ที่เห็นก็คือเฮาใส่รถ รถไถ
รถไฟเดินตาม
รถไถเดินตามในการในการเหตุการณ์ทำเนาะ
แม่น
แล้วก็ในการปั๊มน้ำเพราะว่าทางนี้ไฟฟ้าบ่มา
แม่น
ก็ต้นทุนก็อยู่กับน้ำมันน้ำ น้ำมันช่วงนี้ก็แพง
น้ำมันแพงอีก
<laughs> น้ำมันแพงขึ้นเรื่อยๆก็เฮ็ดให้ต้นทุนเฮาเฮาไหลขึ้น
แม่น
แต่ว่าก็พออยู่ได้เนาะ ถึงว่าถึงว่าค่าปุ๋ยจะแพงน้ำมันจะแพงก็ยังพออยู่ได้อยู่ในช่วงนี้ ครับแต่ว่าถ้าแม่น ในเรื่องของถ้าแม่นปุ๋ยลดลงน้ำมันลดลงก็กำไรไหลขึ้น
แม่นครับ
ครับ ก็ให้พี่ให้น้องเห็นอย่างที่ละเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยว Kwang E-Lee จะถ่ายให้เบิ่งอีกที ถ้าบ่เก่งอีหลีเฮ็ดบ่ได้ต้นนี่แหม ถ้าบ่เก่งอีหลีเฮ็ดบ่ได้เด้อนี่ นี่คือเฮาเอาเฮาเอารถลงมาสูบน้ำ
แม่นครับรถลงมาสูบน้ำ
เพื่อจะเอาไป ไปหดบักแตง
แปลงหด
เขาใส่ระบบท่อบ่ครับ
แม่นระบบท่อระบบน้ำหยด
ใส่ระบบท่อระบบน้ำหยด
แม่น
มาในพื้นที่ที่เขาใส่อยู่นี่นี่ คือเป็น น้ำมูลแม่นบ่ครับ
แม่นครับน้ำมูล
ตอนนี้คือน้ำมูล พื้นที่อยู่นี่นี่ มันอยู่ในป่าเนาะมันเข้ามาเลิก มันอยู่ฝั่งมูล พิกัดหมองนี่มันพิกัดหมองนี่อยู่หม่องใดครับ
อยู่ตำบลน้ำค่ำครับ
อยู่ตำบลน้ำค่ำ
แม่น
อำเภอเมือง
แม่นครับ
ตำบลน้ำค่ำอำเภอเมืองศรีสะเกษเป็นพื้นที่ของบ้าน
มันโน่นครับ
บ้านโน่นแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
แถวบ้านโน่นบ้านใหม่
แม่นครับมันโน่นมันไม่
แต่ว่าคนเฮ็ดนี่อยู่บ้านพักขา
อยู่กับขา
อยู่บ้านพักขาตำบลลินฟ้า
แม่นครับ
อำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษ นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ Kwang E-Lee เอามาฝากพี่ฝากน้อง เพื่อเป็นแนวทางสำหรับผู้ที่สนใจ อยากจะปลูกแตงโมขาย แตงโมสามารถปลูกได้ตลอดปีครับบ่ว่าสิเป็นหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาว ช่วงใดก็ได้ขอให้มีพื้นที่ที่อยู่สูงจากระดับน้ำท่วม ในขณะเดียวกัน แปลงของเฮาพื้นที่ของเฮาก็ต้องมีแหล่งน้ำครับ ถ้าแหล่งน้ำตามธรรมชาติของเฮาบ่มีก็ต้องขุดบ่อขุดสระเพื่อรองรับน้ำถ้าบ่ซั้นก็ต้องหาน้ำใต้ดินครับ โดยเฉพาะน้ำบาดาล ในบางพื้นที่ก็เจาะบ่ลึก ก็สามารถเอามาใช้ในเรื่องของการเกษตรได้ครับ การลงทุนเทื่อแรกอาจจะใช้ต้นทุนสูงแน่ในเรื่องของการจัดหาวัสดุอุปกรณ์เกี่ยวกับการเกษตรโดยเฉพาะในเรื่องของท่อน้ำผ้ายางสำหรับคลุม ซึ่งตัวนี้ก็เป็นต้นทุนที่สูงพอสมควร แต่ว่าวัสดุดังกล่าวก็สามารถเอามาใส่ซ้ำได้ สามถึงสี่ รอบครับ แล้วแต่การดูแลรักษาของเฮาสำหรับในการปลูกเทื่อต่อไป ต้นทุนก็จะลดลง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของเมล็ดพันธุ์ พวกปุ๋ย พวกยาฆ่าแมลง ในส่วนผลผลิตจะได้น้อยหรือได้หลายขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาบ่ว่าสิเป็นการให้น้ำ การให้ปุ๋ย การกำจัดวัชพืช การกำจัดศัตรูพืชบ่ว่าสิเป็นเพลี้ย แมลงเต่าทอง ที่จะมากัดกินยอดอ่อนของแตงโมของเฮาในช่วงระยะเริ่มต้น ถ้าหากเฮาดูแลรักษาดีในช่วงหนึ่งเดือนแรกก่อนให้ดอกก่อนออกผลก็จะให้ได้ผลผลิตของเฮาได้คุณภาพและมีปริมาณที่สูงขึ้นครับสำหรับแปลงนี้ได้ผลผลิตอยู่ที่ไร่ละ สองจุดห้า ถึง สาม ตัน คือได้ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน กิโลกรัมต่อไร่ ราคาขายปีนี้อยู่กิโลกรัมละ แปดบาทห้าสิบสตางค์ครับ แตงโมไร่หนึ่งจะขายได้ประมาณ สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน บาทครับ หลังจากที่หักค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าเมล็ดพันธุ์ ค่ายา ค่าปุ๋ย ค่าไถ ค่าจัดเฮ็ดแปลง และก็ค่าน้ำมูกน้ำมัน ในการหดตั้งแต่ต้นจนจบ ก็จะได้กำไรอยู่ประมาณไร่ละ สองหมื่น ครับ โดยใส่ระยะเวลาในการปลูก สอง เดือน เริ่มจากการเพาะเมล็ดจนถึงการเก็บเกี่ยว ผลผลิต ส่งจำหน่ายในท้องตลาด นี่คือการปลูกแตงโม สำหรับพี่น้องบ้านเฮาครับ สำหรับพี่น้องที่สนใจ พอมีทีมีทาง มีเวลาที่จะดูแลรักษา ก็ลองเฮ็ดเบิ่งครับ เอาสาระความรู้ที่ได้จากการเบิ่งคลิป ไปปรับปรุงพัฒนาลงมือเฮ็ดครับ Kwang E-Leeก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่กับน้อง สำหรับผู้ที่สนใจ ในเรื่องของการเกษตร โดยเฉพาะในเรื่องของการปลูกแตงโม หากมีปัญหาเกิดข้อสงสัย อยากรู้อยากเห็น ก็สามารถสอบถาม จากคนที่เฮ็ดจริง ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ข้างต้นครับ ประสบการณ์ในการปลูกแตงโมมากกว่า สิบ ปี ก็คงจะมีองค์ความรู้ที่จะเอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับพี่น้องได้เป็นอย่างดี Kwang E-Leeก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเบิดทุกคนครับ ความสำเร็จ เกิดขึ้นได้จากการลงมือทำ Kwang E-Lee ก็ขอเป็นสื่อกลางในการนำข้อมูล ที่เกิดจากองค์ความรู้ ของคนที่ลงมือปฏิบัติจริง เอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับพี่น้อง ที่สนอกสนใจครับ ถ้าหากเห็นว่าคลิปนี้พอมีประโยชน์สำหรับพี่สำหรับน้อง ก็ขอความกรุณาขอความเมตตาจากพี่จากน้องครับ กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งครับ เพื่อจะเป็นการแจ้งเตือน สำหรับคลิปต่อไปที่ Kwang E-Lee จะเอามาฝากพี่ฝากน้องครับ ขอให้พี่น้อง เบิดทุกคนโชคดี เฮ็ดหยังก็ขอให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ โชคโชคมันหมานสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ อยู่ดีมีแห้งเบิดทุกคนทุกคนครับร่ำรวยนำกันเบิดหนี้เบิดสิน พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับสำหรับข้อมูลครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ